10 เรื่องยาที่ต้องรู้ก่อนใช้เรื่องที่ 5 ยาก่อนนอนต้องกินยังไงกันแน่ เคยสงสัยกันไหมคะว่ายาที่เขียนว่าให้กินก่อนนอนเนี่ยจะต้องกินยังไง ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่นอนไม่เป็นเวลาเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะทีนี้ ตามหลักแล้วเนี่ยการกินยาก่อนนอนก็ควรจะกินเวลาเดียวกันทุกวันค่ะ อย่างเช่นเรากำหนดไว้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะต้องกินยาก่อนนอนตอน4 ทุ่มก็ควรจะกินเวลาเดิมของทุกคืนนะคะ เราไม่ควรที่จะเปลี่ยนเวลาการกินยาไปมาค่ะ เพราะว่าจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของยาได้นั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ทำงานไม่เป็นเวลาต้องทำงานเป็นกะ หรือว่าเวลาพักผ่อนไม่แน่นอนเนี่ยกรณีนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชกรเป็นเคสๆไปนะคะ เพราะว่ามีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องหลายกรณีเลยค่ะ เช่น ยาบางตัวจะต้องกินก่อนนอน 15-30 นาที หรือยาบางตัวจะต้องกินหลังอาหารมื้อเย็นไปแล้ว 4 ชั่วโมงนะคะ และก็ยังมีอีกหลายเงื่อนไขเลยค่ะ สรุปก็คือยาก่อนนอนควรกินเวลาเดิมทุกวันนะคะ แต่สำหรับใครที่นอนไม่เป็นเวลาก็ควรที่จะแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับยานะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็การใช้ยานะคะ ก็สามารถโทรหรือว่าแชทเข้ามาปรึกษาเภสัชกรผ่านระบบ telepharmacy ของ Fascino ได้เลยนะคะ เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาทุกปัญหาสุขภาพเลยนะคะ